เอ้ยลูกเฮ้ยเฮ้ยไปสิ แม่
ไปดิ
พาไปดินพาไปดินใช้ลูก แม่พาไป ชวนเอื้อยไปพี่น้อง มื้อนี้มีหมู่ดินมื้อนี้
ดินอยู่นี่ดินอยู่นั่นตัวนี้ตัวนั่งบ่ทัน ตัวนั่งบ่ทันนี่เนาะ
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยน้อง เอฟซี
มา
ทุกๆท่านใส่ไหมลูกเกิดมาใส่ไหม
อาคาตัว
ใส่ไหมพี่ออกมาใส่อยู่นอกพี่ลูก ออกมาใส่ห่างนี่ซึ่งไงหัวปก
อาว่า อาคาตัวนี้ว่ะ
ใช่ไหมเอื้อยให้ใส่แล้วบัดนี้
ไข่แม่เตียงตัวน้ำ เตียงมันที่ไล่ จับเงินคือกัน ไง
ใช้เกลือไปป้าแม่นมองเก้าลูกนะ
ตัวก็มาปะแม่นี่ได้ปะ ปะไม่มีได้ แต่
เมย ออกทางนี้ก็ไล่นั่งน่ะบนหัวน่ะหัวป้าน่ะน้ำค่ะ ประตูค่ะมันสุกได้อยู่น้ำค่ะ ใช่อาทิตย์เด้อาทิตย์เฮ็ดบ่าวอยู่เด้
ตัว
เด้น่ะบ่อนได้
ตัวน้อยก็ไรอยู่ตัวน้อย
อยู่ไส ใช่ ก็ขึ้นชูงแทบมื้อนี้
ว้าป้า
ไปใช้ลูกไปเมืองอ้ายเฮ็ดบ่าวนะ เอาใส่เกิบก้อนฉันสิไปแล้วใส่เกิบก้อน ใส่เกิบก้อนลูก
ได้เงินหนักถึงหาคนนี้
เอามานั่งใส่เกิบก่อนนะ
เองก็ไม่เกิดเองก็ไม่เกิด
เอามาใส่เกิบก่อนไหม นี่ นี่ใส่เกิบก่อน
อันนี้บัตรเตยว่านี่นะ
มันโมเมนใบเตยได้ลูกมันเป็นมันเป็นบ้าน มันโมเมนใบเตยเอามาใส่ได้ไหมลูก
มันเป็นว่า
เออใส่เกิบก่อน
หวาน
นั่งลงพาเอื้อยไปทางใดบัดนี้
อาพี่
เห็นบ่บ่าวค่ะ
ไปแม่พี่
บอกให้เรามาที่โต๊ะพี่ เรา เราไปที่โต๊ะละโต๊ะที่ละ เราออกยังรอดอยู่
บ่ขึ้นนั่งบ่ขึ้นมันเพแล้วนั่นน่ะคุ้ยเราเละเราเละแล้วนะ
เรียบร้อย เอาเฮ้ยยังอยู่บอกให้นะ
ไปไปเมืองดูใช่บ่าวอ้ายนะ ไปเมืองดูลูก
ไม่ขึ้นเลย มันไม่ลมเลยมาขึ้นมาดู โอ้อาหารพนักงานคน อุ้ย
หายังไง
เอาเชือกนี่ก็
เชื่องอันไหน เอาละจะมันเอาอะไร
เอาไปเฮ็ดเสียงนะปะ
เอาละจะเห็ดเอาอะไร เอาเลย
ปิงเสียงดิปิงเสียงจับลุงดิ
ใช่
อันนั้นคลิปอะไร
เออ ตัวทาสลูกอะ
มันเฮ็ดยังนะปะ
มันกินเลือดคือปีนี้ละ เมืองนู้นไอ้เอาเอาเชือกแบบได้หำนะ
นี่ดิ
อืม
เอาไปเฮ็ดเสียงดังเลย
ดัง
มันดังเลย
วิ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 
เออนั่นแหละ
ม่วนกระแซก
เออนะ
ม่วนกระแซกเห็ด สีลังวิววิววิว ใช่ลูกเอารถจะมาเอาไล่จ้ะ ยังน่ะยังนางน่ะ
เฮ็ดบ่ตัวละ
ไปทางแงงอัดเดี๋ยวกลัวลูกหลานนี่งัวลงกิ๊กเขาเพิ่นได้ยังทันแล้ว
ใจ
ทอนอย่าดิดแน่นะห้ามพัดน้องแน่นะ
บ่ต้องหอนดิ
เออ พัด ปูไปเมืองไปเมืองไว้ใช้อายไปทางใด เออเอื้อยมิวนะ เอื้อยมิวเมื่อแล้ว เอื้อยเมื่อแล้ว แน่เอื้อยมาเลยนะ ฮะเอื้อยไปชงบักละแงกอยู่จื้อว่ะ <laughs> อุ้มได้บ่น้องอุ้มได้บ่น้อง
อุ้มอะไร
<laughs> โตซ้ำกันแล้ว โตซ้ำกันแล้วแทบหาอยู่เนี่ยว้ายปีหน้ากระทันแล้วอันนี้ <coughs> เออเกือบเอื้อยนะ
เก็บเอง
เออเกือบเอ็กเอื้อย
เราบุ้มนอกเรา
อืมโบมนอกแล้วเอื้อยว่ะ โบออกแล้ว
แต่แต่มันบ่ขาดแต่นี่มันบ่ขาดจริง
อืมมันตะกี้มันโบงามบ่นะ
อืม
อืม
แต่ที่มันยังไม่อยู่
โย่ตัวบ่คัดมันบ่ <laughs> อาบน้ำให้มันพร้อมเด้อ
เคยดิ
เออนี่เกือบแม่ดุ ใช้ถ้าเอื้อยประดินใช้
ลินที่นั่นเด้อ ตัวตัวตัวมาลินยันมาเด้อเดินมาตัวยังไงอยู่ ลินลินนั่นลินเดิน
ตีแม่ยังนะ แม่ประดินเบื่อนะ
มันอยากกวาดเลย
อย่ากอดเถอะเบื่อละ
นางจะดิ
เฮ้อดุเฮ้อเฮ้อไปสิ แม่
ไปดิ
พาไปดินพาไปดินใช้ลูก แม่พาไปดินมาพาไปดินใช้
อันนั่งเรือ
เออขณะ
อย่างนี้เรียกดู อันเจ้าเอา อันนี้ อันนี้ ตอนนี้จะช่วยไปเลย มันจะจกฉลาดมันได้อย่างติ้ว
บ่
มันได้
ห้องอยู่เอ้ยมิวสิล่ะห้องอยู่ เอ้ยมิวสิล่ะ
นะอันนี้เกิดเอง นี่เกิดเองมันเปื้อนแหละ
แอนน้องบ่ให้ตัวถอดเกิบเลยลูก ใส่ไว้น้องให้ตัวใส่เกิบไว้ อืม
หนาจีน่าบาดห้าห้าบ่ได้เก็บปันได
อืม
เดี๋ยวภาพ เลือดจะลงไปเกิบนี่วะ
มิวมิว คิดฮอดบ่แม่ปอน
ว่าคิดฮอดอะไรคิดฮอดกันไหม
คิดฮอดช้ำนึงอุ้ยแม่ปอนมึงก็น้อยใจแล้วนี่ แม่ปอนผากเงินมาให้ให้เรื่อยบ่
บ่ให้เรื่อยให้สารพัน
ให้เทื่อละพัน
มันมาตาเวียงอะไรชิ้นยากระดากู
เนี่ยเอื้อยว่าขี้เหนียวเขาตากูขี้เหนียวกระตาเฮาจะได้เหรอว่าไผสิเว้ากูมันบ่พอ เด้อ ขี้เหนียวเขาตาเฮาจะได้บ่ ไผสิเว้าแนวนั้น บ่ลิ้นนะลูกบ่ลิ้นเด้ออยากนั่งน้ำเอื้อยบ่
นั่งวะ
ฮะนั่งแม่นั่งแม่ไก่เอื้อยนั่งเด้อค่ะ นั่งเฮียงเอื้อยน่ะนั่งคือเอื้อยนี่ไว้ เออนะ นั่งเจ็บเจื้อ
อันการการไปบุญลอยลอยลอยกระทงนะการกัน กำลังมือลอยกระทงสระน้ำไปนั้น
อันใดลูก
ขี้มูกไงคิดนะ เบิ้งขี้มูกไง
อย่าอย่าน้องหรอกลูกอย่าน้องหรอก
มือลิ้นบ่ลิ้นบ่น้ำน้อง เออส่วนอันนี้ก่อน
เอาโลดเบิดคะแนนอย่าซับชายยางป้าแล้วลูกเด้อ เออเคลียร์ออกเออเอาโลดป้าบ่ให้หรอกนี่นะคะแนนอย่าเอาบอดมันโกน
ป้าเด้ไม่กี่ให้
ป้าตัวเองได้สิให้บ่ป้าและป้าทองนะ
ป้าป้าป้าวาสนาแล้ว
เออป้าป้าแม่วาสนานี่
อืม
อืม บุทางนั้นห่วงนะทางนั้นบ่ให้เอื้อยเอาแล้วทางนั้น ไป ขอน้ำเพิ่นได้ไหม
คอยเด้อ
วาสนาสิหรอ
เด้อวาสนาเอ้ย
เอาไปปลูกผักก่อน
ปลูกผักกัน นั่นเอาไปปลูก
เอื้อยขอได้เด้
ตัวพี่พี่เองไง
<laughs> เห็นว่าเอื้อยว่าตัวจะคิดที่กันเด้อว่ะ
อยากไปแล้ว
เห็นบอกมีหมู่เลยบอกเอ้ยมิวเด้อ
ดีกว่า
บอกเอ้ยมิวว่ามาเรื่อยๆแน่จ้ะเด้อ
ทำได้อันนี้ทำได้อันนึงทำได้อันนึง
มิว มาลินเรื่อยๆเนี่ยเด้อ คือเหิงแท้มาน่ะ มานอนพี่บ่มื้อนี้ บ่รอดบ่ดินบุญบ่บ่แรงน่ะ บุญข้าวเมาได้ค่ะ
วันนี้
นี่เด้นี่นะ ตู้มาหาไฟตู้ช่างชับกกมันถิ่มแต่หงแล้ว
มือเล่นด้วยนะ
เออเน่น่ะเผาเอื้อย
ว้ายมันยวดนากระช่ำและอันนี้
ไงลังไงลูกไงลังนะไงลังนะหาไงลังนะนั่งลงดีๆนั่งลงดี
มาหาได้
สิบายก้นนั่งเลย
หา โอ้ยแพงดิ
พระโจ้เอ้ย เอาเอาถ้วยใส่แน่แกงน้ำอาทองนี่
แพง ยังพาตามยังนะ
ตำหัวไข่กินน้ำมันหรอ กินโดดติ หม้อก็ยังไม่ทันเอาไปส่งอยู่ หม้อแกงหน่อไม้อย่ากินหมดหม้อเลยอันนี้วะ พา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  กินบ่มิว มิวกินบ่ เมี่ยงนะ โอ้พอจะไปขุดเอาอยู่ทางโกนมันได้ <laughs> นางงามเบิ่นมาเอาพี่ว่ะ <coughs> ลุงมึงเอามากองถิ่มอยู่พี่เด้อว่ะเอารถ อ้าวเอื้อยนั่งอยู่กับมุนไปโลดนะ
แมงลูก
แม่ว่าว่าเอื้อยนั่งอยู่กับมุนไปโลดให้แล้วบัด
ผู้สี่ปีก็ผู้ปีไป
สี่ปีบ่ เออ
ไปยินมาก
เอ้าเกิดแม่ก็เห็นกิ่งเดียวบาดนี่ <laughs> ตูนเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจักนี่ ไปใช้ ไปใช้ ใช้ อู้ โอ้ยม่วนแท้อ้อยน้อ ว่ะ อ้อยน้อแกงใบ
ไปไป
มาพี่มาพี่เบิก เอาน้องไงนะ อุ้ยถิ่มนม <laughs> ชาติมาแล้วนี่ มาพี่มาพี่ พาน้องขึ้นมาเทิงพี่นาง
เอาเอาพัดนั่ง
อย่าไปเด้อตกเด้อ
จ้าจ้า
เออขอบใจมันให้เจ้าขอบใจเอามิว มึงเนี่ย
ขอบใจนะแม่ใจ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 
ใจใจ
มันสอนอีกแล้วหนักมือ ขี้เดียดเด้
มิวขอบใจเพื่อนนะลูก ขอบใจจะขอบใจน้องวาสนาแน่ใจใจอยู่
นบมือเพิ่นนะนบมือเพิ่นนะ
หนุมือเพื่อนแน่ลูก ขอบใจเด้อวาสนาสิดอกเดี๋ยว
ไปคืนนะค่ะ
ขอบใจ
<laughs> จะเฮ็ดได้ลูกจะเฮ็ดเฮ็ดของเอื้อยนี่กินเอาเลยบ่ให้มัน
ใจใจ
<laughs> เอาไปเอามาเอามาให้เอ้ยมิวเอ้ยเมยไปน่ะไปในโต๊ะเอาไปเอามาให้เอ้ยเมยไป บ่เอาลูกมันไออันนี้นะ อีละ
ใจใจเลย
อืม เออเกือบแม่นี่ เอานางเอาเอาเอาถือไว้อย่าวางมันพื้นนะกินของกินนะ ให้สีวางพื้น ไปเอาผู้ไปของของลูกมาไปไปเอาอัน โลโซผู้ไป แซ่บบ่มิว มิว ตัวกินว่าแต่ตัวสิเมื่อป้าจักนี่ตะเก้านี่ เขาเมื่อกันเด้อได้ตะเก้า
แรงลงหาชื่อใครลูก
น่ะน่ะไปเอาขนมมาเอ้ยเอ้ยเมยนะไปเอ้ยเมยอ่ะไปน่ะเอาให้เอ้ยไป ไป มิวเอาให้เอ้ยตัวนั้นน่ะปั่นให้เอ้ยกินไป น่ะเอาให้เอ้ยไปนะ ฮะ ปัชนาบ่หรือไผได้จะเอาไปให้เอ้ยเมยนี่
มัวได้บ่
เมื่อได้บาดติ ไปแล้ว ไปแล้ว กวนลูกหล่ะใจใจดิชอนเนาะเออ
สอนดิ สอนด้วยบ่ ใจ
บางหัวปอกใกล้โลกหัวปอกนะฮะหัวปอกนะฮะ
ใจ
เอายังเอายัง
ใจ ใจอะไรตัว
ใจนะแม่ขอบใจก่อน
น่ะปฏิโต
อือ ตัวต้องทุจ้าแม่จ้อยเราบอก
แม่ แม่จ้อย
ไปไปไปเอามาเลิกเด้อ สิจักบ่สิจักบ่แม่ว่าหมักบัวหมักบัวเด้อลูก ใช่หมักบัวลูกนะ เออไปเอาน้ำ เอามาแม่บัวนั่นตะกร้านะ นั่นก็ตะกร้าไหนเอามานะแม่ ผู้เอื้อยก็ได้กินขนมนะเมื่อปะเชยว่าเอื้อยกะ มันสิช่อ
เต็มแล้วบ่เลย
ไปไปเรียนนอกเลย
ฮะ
เมย ป้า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 ถามมาแล้วแล้วบ่ เต็มแน่ อืม
เต็มมาชงอัน
เต็มหมดช่องอันได้อ้วนเลย ป้าป้าติ โอ้ยแม่แม่ขี้ข้านน้องเก็บมาได้หมักก่อน
เห็นไหม
ไปใช้ แม่ดิ่นแน่ ยังหายภาพไปดิ่นเลยอ้วนแม่ดิ่นแน่ กินแม่เอ้ยเมย ชมหัวอย่างไข่อะน้ำเบื่อผ้านะ ถ้าตบมือก็ตบมือ
อืม
อ่าสิเมื่อปลูกผักบัด
อ่างเมื่อกินข้าวอ่ะนะเมื่อกินข้าว
โอ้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 
ไปเลย
สิหัวถีบลงนี่เนาะ
ว่าเด้อว่าเด้อ
สิเฮ็ดหยังกับเกิดแม่นี่บ่
น้อย ยังติดคนตา คนตางามจังเนาะ
<laughs>
งามใช่
โอ้โอ้คอยลงลูกหล่ะคอยลงคอยลง
กระลงมาที่เจ้ ขันจะเจ้กระลงกระลงมาที่เจ้
เอาไปทีมขยะลูกหล่ะบัดนี้กินเอาไปทีมขยะ
เอาไปทิ้งขยะเหรอ
ผู้ ผู้เห็นบ่บอลผู้ บอลจูดผู้ไปทีมมาลูกไป ไปเออฉันจักกินป้ากับจักให้ กินบ่บักน่ะขนมน่ะน่ะอันโตเอาไหมฮัม เอาไปอ้ายดูมา <coughs> ไม่ยังนะ
ไปเลย
ไปแน่ ด้วยไหม อ้ายทิศกินบ่ ให้อ้ายไปให้อ้ายไป ให้อ้ายเด้อผู้ผู้ผู้ให้อ้ายทิศไป ให้อ้ายทิศไป ให้อ้ายไป นี่เอา ช่างว่าแท้บ้าน เด้อเด้อ นี่คือสิว่าช่างว่าแท้อ้ายก็บ่อยากดิ้นน้ำแล้วขนมบ่ให้อ้ายกินน้ำ ให้เอ้พาไปจะไปให้เอ้พาไป
ป้า
เออให้พาไปให้บ่พานะ
จุ่ม
จุ่ม เมียว ไปเหมยห้องกินข้าวลูก เมื่อกินข้าวกันไป <coughs> ว่าลูกละ พูดไปแจ้งหูจังมันกว้างหูลูกเอาไปทางพูดเอาไปทางพูด ไปทางพูดฮะไปเอาไปเอามานี่ตุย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 ไปเลยไปไหม ไปไหม ไปไหม
อยู่นี่นี่
เตะลูกอะเตะมาพี่ เตะมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังลูกอะระวังระวังหัวปอกเลย อืมระวังหัวสิปอกใช่ค่ะใช่การ์ตูนแม่ซื้อให้นะอยู่ใช่น่ะย่านบ่ ย่านบ่ ย่านบ่แม่ซื้อให้ เดี๋ยวมาลีดไป ไปเลย น้ำแล้วแล้วไปกะ น้ำหน่อยไหม เอ๊ะให้อาทิตย์มั่งเนี่ยให้อาทิตย์มั่งเนี่ย <coughs> อาทิตย์จากดินน้ำนะฮะ ฮะ ฮะ บีบตัวนี้ นี่บีบทั้งสี่โลบีบสิ ฮะ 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 นี่ก็บีบสิ ฮะ ฮะ ย่านบ่ย่านบ่ ฮะ เอาตัวไรเอาตัวไร เออ นี่บ่ อุ้ยอ่ะนี่ไปนี่ไปนี่ไป เอามาพี่โด่งมาพี่ เอาไปไหว้บ่ไปไหว้บ่ เอามานะแม่มานะแม่ นี่ เฮ้ย ฮะ อุ้ยย่านเด้ย่านเด้มึงเนี่ยมันสิกัดมือล่ะอะไรนี่มันสิกัดมืออันนี้เห็นพอปะมัน สิกัดมือ <laughs> อาเชียนเอ้ยอาเชียนเออ <coughs> มานะแม่ คือหยังน่ะเอามาทิ่มนะลูกมาทิ่มขยะดู มาทิ่มขยะพี่มา เออ ใบไม้บิวปิวมาลูกอะ ใช้พาดิ หาตัวนี้ล่นลงมาเลยลงมาทับเลย ตัวนี้ล่นลงมาทับแล้ว ไผ อันไหนไผ อยากเปิดเนาะ อยากเปิด บ่เปิดลูกบ่เปิด ลูกสิเปิดเอายัง ไปพุ่นน่ะเอ้ยมิวมาแล้วพุ่นน่ะเอ้ยมิวมาแล้วพุ่นพุ่นพุ่นเอ้ยมาแล้ว เพราะว่าประเด็นน้ำเอ้ยนะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ยมิวมาแล้วพุ่นน่ะฮะ เอ้ยมาเอากินข้าวอิ่มไหมแท้เอ้ยจ้ะ กินได้ข้าวนะ ฮะ เขากินหน่อยเดียวคือผมกินอะไรรส จะง่ายไว้ พุ่นน่ะเอ้ยมิวมาเลยฮะ มุดเฮ้ย มุด มุด มุดได้ลูก มุด เอาพี่เอาพี่มุดสิครบ ใช้รถนะให้เอื้อยขี่บ่รถนะ น่ะมิวมาขี่รู้มิว ให้น้องให้เอื้อยขี่แน่ลูกให้เอื้อยขี่แน่ ให้เอื้อยขี่เด้ โอ้ยสำนี่กะห่วงให้เอื้อยขี่แน่ เอื้อยก็บอกว่าลิ้นน้ำแน่ตัวว่าปานเอื้อยขี่ <coughs> ให้เอื้อยมิวขี่ย้ำแน่กว่า ฮะไปขี่ออกไปนอกคุณไปลูกไป แยกนะแม่แยกนะแม่ มวยนะแม่ ฮะหาเอื้อยดินนะฮะ ให้เอื้อยดินอยู่บ่ ปั่นกันดินเนาะลุงเนาะ เออให้เอื้อยดินน้ำแน่
ขอเองไม่ได้เนี่ยขอเองก็อยู่ได้นะ
<laughs> ของเองนี่
เอง
แห่แห่เอื้อยดินน้ำแน่ลูก ให้อันไหน
กับเจ้
ให้เอื้อยดินน้ำแน่เอื้อยก็อยากดินคือกัน แน่ตัวอีหล่าก็ดินตัวสีเขียวได้ลูกน่ะสีเขียวน่ะ
เอ
ให้น้องเฮ็ดได้นะเอ้ยอย่ายิกมันแม่นั่นมันสิแตก เอาแม่วันนี้เอาแม่ เอาแม่วันนี้เอื้อยปะเลย เอาวันนี้เออ ฮะ ฮะ จากตัวสีดินตัวใด อีหล่าอย่ายิกมันเด้อ เด้อมิวเด้อ ขั้นในซื้อเด้อมันสิแตกเด้อตัวยิกมันคือแบบนั้นนะ
ให้นั่งนั่ง
ให้เอื้อยขี่บ่รถนี่ ให้เอื้อยขี่อยู่บ่เออให้ขี่ได้มิว นี่ขี่เบิ่งน้องมิวมานี่ ขี่ขี่ให้น้องมึงดู เออ อ่ะขี่ขี่เออเออขี่ไป <laughs> เนี่ยก็เป็นวะตัวกะอ้วยสิได้นางอ้วยสิได้ตัวสิไปทางใดตัวกะอ้วยตัวไปทางนั้นตัวกะอ้วยสิได้ ตัวกะตีนตัวกะจุกไปเอออ้วยมาอ้วยมาพี่อ้วยมาหาป้าจ่อยพี่ เออ เออตีนตัวชุกไปเออ ให้เอื้อยขี่เด้อ เด้อ ตาเซ็งแท้
เด้อ
เลยให้เอื้อยดินบ่ให้เอื้อยดินบ่
จุนี่
อืม
อันนี้มันคือเป่าอีกมันวะ
เห็นเด้น้องปันแน่มิ้วดินไหมนะเอาน้ำเพิ่นแน่ ผัดเพิ่นปันนะหาผัดเพิ่นบ่ปันนี่ก็บ่ได้ปันแน่นะ
หมดเลย
อย่ายิกมันเด้อลุงเด้อ มันสิแตกเด้อ
มันคือเป็นไงสิวะ ไม่เลย
อันไหนลูก
จระเข้มันจะครบมือกู
ถอดชาเกิบนะมันอยู่ยากอะลูก
มันจะครบมือกู ขี่มัน ขี่มันไถออก ขี่มันไถออกอะ ขี่มันไถออกเดา
ขับมาพี่ลูกมวยมาพี่อวยมาพี่ มวยมาพี่ป้าต้องยกชุง <laughs> เก่งแท้อันยกชุงแท้อันนี้ มาเลย เก่งแท้อันนี้ โอเคฉันเนาะพี่น้องป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเข้ามารับชมเด้อป้าลุงเด้อทุจ้ากันลูกทุจ้ากัน ทุจ้ากันเอ้ยมิวเอ้ยมิวพาน้องจ้านี่ลูก
จ้าจ้า
ห่านอีหล่าได้จ้ะจ้า โดยโอ้ยบัดเพิ่นเฮ็ดกะ <laughs> อย่าเฮ็ดลูกได้อย่าเฮ็ดประตูนะโอเคพี่น้องเนาะไปแล้ว สบายดี